สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังปีนี้มีวางแผนฝึกอบรมกันบ้างไหมครับ เวลาที่เราจัดอบรมและพนักงานไปเข้าอบรมหรือมอบหมายให้พนักงานบางคนไปเข้าฝึกอบรมตามโปรแกรมเนี่ย ท่านคิดว่าพนักงานของท่านคิดยังไงกับเรื่องของการส่งเขาไปอบรม เอาเข้าจริงๆในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่เราเคยได้ยินเรื่องของคำว่า reskill upskill เนี่ย ผมว่าเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนามันก็ทวีความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะหลังจากที่เราหยุดกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาคนไปช่วงระยะหนึ่งกับช่วงที่เป็นโควิดกันทั่วโลกกันนะครับ การฝึกอบรมก็เริ่มที่จะเป็นออนไลน์ ซึ่งหลายครั้งก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะฮะ อย่างที่เราทราบๆกันดีอยู่นะครับ ว่าถ้าฝึกอบรมแบบออนไลน์ถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ย ผลลัพธ์นี่แทบจะไม่ได้อะไรจริงๆระยะหลังก็เริ่มกลับมา onsite กันใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าออนไลน์แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าเรารับทราบกันดีละว่าประสิทธิภาพการฝึกอบรมเนี่ยบางทีมันต้องอาศัยประสาทสัมผัสในการเรียนรู้ร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับ บรรยากาศในห้องเอง อาจารย์ผู้สอนผู้เรียน เพื่อนร่วมชั้น การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ออนไลน์บางครั้งมันตอบโจทย์ไม่ได้ทั้งหมด ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ฝึกอบรมเราก็ใช้ในการพัฒนาพนักงาน คราวนี้เรามามองอีกมุมหนึ่ง มุมของพนักงานเองที่ถูกส่งไปอบรมเนี่ย ท่านผู้ฟังที่เป็น เอช อาร์ เคยสอบถามบ้างไหมครับว่าความคิดเห็นของพนักงานที่ถูกส่งไปอบรม เขารู้สึกยังไงบ้างกับการฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาที่องค์กรมอบให้เขาอะนะครับ ผมเคยสอบถามกับกลุ่มพนักงานที่เข้ารับการฝึกอบรมหลายๆครั้ง ที่ที่เวลาผมจัดนะฮะอบรมก็คุยกันว่าเอ๊ะมาอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรแบบไหน ตั้งใจจะเอาความรู้ไปใช้ยังไง ผมจับทางได้นะฮะว่าคนที่มาเข้าฝึกอบรมส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะมานะครับ บางส่วนตั้งใจมาก ซึ่งสุดท้ายมันอยู่ที่อะไรอยู่ที่การที่องค์กรสื่อสารกับเขามากกว่าว่าการที่เขาได้รับการฝึกอบรมเนี่ยเขาจะต้องไปผูกกับอะไรบ้าง เช่น เขาอาจจะต้องมีโปรแกรมเพื่อจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือพัฒนาผลงาน สิ่งเหล่านี้ต้องคุยให้ชัดเจนนะครับ ลองมาดูมุมมองของพนักงานต่อการฝึกอบรมนะครับ ที่มีทัศนคติก็ได้นะครับ ต่อการฝึกอบรมว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะมีจำนวนเยอะหน่อยก็คือมองว่าการฝึกอบรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ได้ทำให้เขาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นพนักงานกลุ่มนี้จะรู้สึกแฮปปี้แล้วก็ชอบมากนะครับ ที่ถูกส่งไปฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ เพื่อทำให้เขามีความรู้ความสามารถมีทักษะที่สูงขึ้น ถ้าพนักงานกลุ่มนี้จะรู้สึกไม่ดีก็ต่อเมื่อมันเงียบๆไปอะครับว่าไม่มีการส่งเขาไปฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอไม่มีโปรแกรมในการพัฒนาเขา เขาก็จะรู้สึกว่าองค์กรไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับผลงานที่เขากำลังพัฒนาอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างตั้งใจว่าเขาอยากจะพัฒนานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่เจอบ้างนะครับ ก็คือมองว่าการฝึกอบรมเนี่ยเป็นการเสียเวลาการทำงาน กลุ่มนี้มักจะมองว่าทำให้เขาเสียเวลางาน งานก็เยอะอยู่แล้ว ทำไมต้องส่งเขาไปอบรมอะไรเยอะแยะบางคนถึงก็มองว่าฝึกอบรมให้ตายยังไงก็ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรกับเขาขึ้นมาเลย ดังนั้นพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้มันค่อนข้างชัดนะครับ เวลามี in-house training คนกลุ่มนี้ก็มักจะเอาคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปนั่งทำงานในห้องอบรม อันนี้เห็นชัดมากบางครั้งวิทยากรเองก็ด้วยความเกรงใจ เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปแตะเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขา แต่บางบางคนที่ทำงานแต่งานสังเกตนะฮะบรรยากาศในการฝึกอบรมมันจะไม่ดีเลยเวลาที่เรามอบหมายให้เขาระดมสมองกันเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะงงๆเงยหน้าขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์แล้วก็มาถามเพื่อนที่เรียนตั้งใจเรียนเนี่ยว่าเอ้ยตกลงอาจารย์เขาให้ทำอะไรต้องคิดอะไรแบบไหนพอเพื่อนเขาสุมหัวกันคิดไอ้นี่ก็ปลีกตัวออกไปเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานต่อซึ่งคนแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้ถ้าไม่อยากมาผมว่าต้องคุยกับเขาดีๆครับซึ่งมาแล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้ประโยชน์องค์กรเองลงทุนไปก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการลงทุนก้อนนั้นเลยถามว่าจะแก้ยังไงก็คงต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะครับว่าความสำคัญที่เราส่งคุณไปอบรมเพื่อให้คุณอยากได้อะไรได้รับการพัฒนาเรื่องอะไรงานคืองานอบรมก็คืออบรมมันคนละเรื่องกันคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับงานก็ได้พนักงานบางคนก็ โต้ตอบกลับมาอย่างชัดเจนว่าก็นายเนี่ยไล่จี้ตลอดเวลาไอ้หลักสูตรนี้นายก็ส่งมาหลังจากที่ส่งมาแล้วนายก็ไล่จี้งานอีกเหมือนกันซึ่งก็บอกแกไปแล้วว่าวันนี้ผมมาอบรมนะนายก็บอกไม่ต้องหาเวลาว่างๆส่งงานมาด้วยคือสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์ทั้งต่อคนที่มาเรียนแล้วก็ต่อคนที่ส่งมาเรียนอยู่ดีนะครับดังนั้นเวลาจะส่งพนักงานคนไหนมาฝึกอบรมตัวผู้จัดการเองก็คงต้องให้เกียรติให้เวลากับลูกน้องด้วยถ้าสาเหตุที่ทำให้พนักงานไม่อยากอบรมเพราะมาจากนายเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเราต้องดูกันทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็พยายามทำให้เกิดในองค์กรน้อยที่สุดละกันที่ทำให้เขารู้สึกว่าการฝึกอบรมมันคือเรื่องเสียเวลานะครับประเด็นที่สามที่เคยเจอคือมองว่าการฝึกอบรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับพนักงานที่มีผลงานไม่ดีเท่านั้นคนกลุ่มนี้มักจะต่อต้านการฝึกอบรมโดยเฉพาะพนักงานที่มีผลงานดีได้รับการประเมินได้ เอ อยู่ติดๆกันเนี่ยนะฮะคนกลุ่มนี้มักจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องถูกส่งไปอบรมแล้วเพราะว่าผลงานเขาดีตลอดเลยไง นะถ้าเขาคิดแบบนี้ในยุคนี้ผมว่าคนกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่ potential ไม่ใช่ key talent ขององค์กรเช่นกัน คนเก่งแค่ไหนได้ A กี่ปีติดกันก็ตาม ผมว่าเขาเองก็ยังคงต้องจำเป็นที่จะได้รับการพัฒนาอยู่ดีใช่ไหมครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ผลงานเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นท่านเองต้องเปลี่ยนทัศนคติพนักงานกลุ่มนี้ถ้าองค์กรมีนะครับ ถ้ามีว่าพนักงานคิดแบบนี้อยู่ ประเด็นสุดท้ายคือพนักงานมองว่าการฝึกอบรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้พนักงานไม่ต้องทำงาน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชอบอบรม แต่ว่าไปแล้วก็บางครั้งก็ไปกินนะฮะไปหาเพื่อน ไปพักผ่อน บางคนก็บอกว่าผมว่าถือมาพักผ่อนท่องเที่ยวแล้วกัน เวลาเราไป outing ต่างจังหวัดแล้วต้องมีการอบรมเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยตั้งใจกันหรอกฮะ ก็จะดูว่ากลางวันกินอะไร เย็นนี้จะไปเที่ยวไหนดี คืนนี้จะไปไหนดี พอตอนเช้ากลับมาเข้าห้องก็ง่วงเหงาหาวนอน แล้วก็รอเวลาพัก ซึ่งเขามองการฝึกอบรมคือทำให้เขาไม่ต้องทำงานสบายดี แค่เอาตัวไปนั่งเฉยๆก็พอ เราเองเนี่ยองค์กรของเรามีพนักงานกลุ่มไหนเยอะที่สุดก็หวังว่าอย่าให้เป็น สาม กลุ่มหลังนะครับ หวังว่าท่านเองในฐานะที่ทำ เอช อาร์ ดี คงต้องมีการสื่อสารให้กับ ไลน์ Manager ให้กับตัวพนักงานรับทราบอย่างชัดเจนนะครับ ว่าฝึกอบรมและพัฒนาเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรบ้าง พัฒนาผลงานสร้างศักยภาพรวมถึงเพื่ออนาคตในการเติบโตตามสายอาชีพ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ successor ในอนาคต สิ่งเหล่านี้ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับ แล้วพนักงานก็จะมองการฝึกอบรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขามากขึ้นนะฮะ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ